สวัสดีครับพี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลผู้เป็นสายกินบ่เป็นสายกินก็เบิ่งได้นะครับ มื้อนี้มาในจักหน่อยเมียผมไปเก็บเห็ด ได้แกงหนึ่ง มีเห็ดละโงกแน่แล้วก็เห็ดน้ำหมากเห็ดดินเห็ดดอนนี่แหละครับ แล้วก็เทิงหนึ่งหนึ่งก็มี ตำบักหุ่งใส่ปูนา กับยอดผักเกษตร มาบ่บอกหลายใหญ่ห้างพี่น้องกินข้าวง่าย 11 โมงบรรยากาศแดด สีฮ้อนๆในจักหน่อย โอ้คักคัก แกงเห็ดใส่ผักติ้ว ซดน้ำโกกโกก บ้านอื่นเขาเจ้าออกจนวายหมดแล้วบ้านผมเขาก็ออกเห็ด โอ้ผ้าเขาแล่นลงคอดีขนาด แกงใส่ผักติ้วมันนะพี่น้องเด้อคันบ่ใส่ผักติ้วบ่แม่นแกงเห็ดนะครับ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องของง่ายคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ